หมอโพสต์แนะนำครับ หยุดใช้ฟ้าทะลายโจรรักษาโควิดนะฮะเพราะว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีสรรพคุณแค่ช่วยลดไข้เท่านั้นครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับ เหมือนช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดอีกครั้งนะฮะรอบตัวผมหลายคนก็เป็นกันนะครับแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยก็แล้วแต่คนนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับในช่วงที่โควิดระบาดกันเนี่ยก็มีคำแนะนำกันนะฮะว่าสำหรับคนที่เป็นโควิดแล้วก็มีอาการไม่มากเนี่ยให้รักษาได้นะครับเบื้องต้นด้วยการกินฟ้าทะลายโจรสมุนไพรไทยนะครับก็วันละกี่มิลลิกรัมอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็กินติดกันไม่เกิน 5 วันอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้ตอนนั้นฟ้าทะลายโจรคือขายดีมากนะฮะแทบจะหมดตลาดเลยนะครับแต่ทีเนี้ยมีหมอมอสครับ โพสต์นะฮะแนะนำว่าไม่ควรกินฟ้าทะลายโจรในการรักษาโควิดแล้วนะครับเพราะว่าอะไรจริงๆแล้วเนี่ยฟ้าทะลายโจรครับก็ไม่ได้ช่วยนะฮะในการ ลดอาการไม่ลดไวรัสนะครับแล้วก็ไม่ได้ป้องกันความรุนแรงด้วยนะฮะเพราะว่าในฟ้าทะลายโจรเนี่ยจะช่วยลดแค่อาการเป็นไข้เท่านั้นนะฮะถ้าเกิดใครติดโควิดมาไม่ได้ช่วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรใช้ฟ้าทะลายโจรในการรักษาโควิดครับเพราะว่าถ้าเกิดกินมากจนเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้ตับเนี่ยมีปัญหาได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดใครจะกินเพื่อลดไข้ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องกินตามที่เขาแนะนำนะฮะก็คือไม่ควรกินติดกันเกิน5วันครับดูแลตัวเองนะครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ